ครับ
ข้าวเหนียวเนาะ
ขอต้อนรับสู่ช่อง
แต่เขาใส่แก๊ส
บ้าบอขอแตก
บ้าบอคอแตกอ่านภาษาไทยให้มันชัดเจนบ้าบอคอแตก
ช่องเขา
มาเล่นกันเลย Sonic Dash
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเล่นน้ำทะเลไปไหม
บอก
ไป
อันนี้ไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่นะครับ
<laughs>
กลุ่ม
เออบ่มีใหม่พี่
ว้าว
บ่มีใหม่
ต้อง เบ
ใหม่บ่เปลี่ยนเลย
อยู่ในเมือง
มาได้ซุก
ซื้อ
ว้าว
เบทาโก
ย่างไปเข็ง
โก
ไปเข็งมาย่างมันกรอบไปทั้งกลาง
ร้อน
ว้าว
เป็นใส่ไฟ
วู้
คอยที่สุดแล้วก็ไปเรื่อยๆแซ่บเลย
ผมมีกระดาษ
ไปเลย วู้
ใหม่
วู้
ขันไม่ต้องย่างทานแล้วธรรมดาทั้งใหม่กับใหม่
ถ้าอยากกินเราก็ดึงมันนะ
อันนี้มัน
ลง
นอกในเสมอกันเย็บเลย
ขึ้น
เดี๋ยวผม
ว้าว สูง สิไปเลย
ไม่กิน
เหรอ เหรียญนี่
ไม่ได้กินน้ำบ่
ไปเขาว่าเออบัน
ผมได้ความเร็ว super speed ได้จนทำให้
แล้วมื้อนั้นจ้อยกระด้าให้นะว่าผมกินเหล้าเขา
ตอนนี้เร็วแล้วนะครับ
ต้องเคารพหนาคนนี้
ผมเรียนครับผมแขกวิธี
พี่เหลืองพี่ แขกกันอื่น
เอาแก้วใหญ่พลาสติกบ่
นี่โซนิกกลาใจ
ของแม่อยู่ในอันแก้วสีเขียว
เราไปผู้ล่าด็อกเตอร์โรบอกกันนะครับ นี่ไง เฮ้อ ด็อกเตอร์โรบอก มาได้ไงเนี่ย โซนิกมาตามล่าอยู่เนอะ ฮึบ ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว นายเอาชนะไม่ได้หรอก เจ้าพวกเอกแมน นายแพ้แน่เอกโรบอก โดน ยี่ ฮึบ ว้า นายแพ้ วู้ฮู้ เย่เอาชนะตัวด็อกเตอร์เอกแมนแล้ว สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดี